เจ้าเอาขยับมาอีกพี่จุ๋มขยับมาอีกเดี๋ยวมันสิบ่เข้าจอจอเข้าเดี๋ยวบัดนี้โอ้นั่นผู้เดียวเบิ่งแต่เฮาอะเนาะ ก็ต้องยื่นมือให้กันแม่นบ่ยื่นไมค์ให้กันแม่นบ่
ใช้เสือมาเสือมาตั้งแล้วก็ได้เสือ
ใช่ละเสื้อพี่จุ๋มกิ้งกิ้งกิ้งเอาเสื้อพี่จุ๋มมาเลย อันนี้เสื้อพี่เอามากางเอาหลายๆเปิดให้มันงามๆ
เปิดแอร์นะเปิดแอร์ลืมเปิดแอร์
เปิดโอ้สมพรว่าฮ้อน
เปิดแอร์นะเปิด
กิ้งกิ้งกดสีส้มเออ ว่างว่างพี่จุ๋มว่าง เดี๋ยวมันก็กลับมาปั๊บเลย จบเพลงแม่นบ่ จะแม่นเนาะ
อ่ะเชิญเตรียมตัวครับ
ไอ้กิ่งขยับมานั่งเพราะว่าพี่สิให้เว้านำอยู่
อ่ะเชิญครับ
บ่ เอาบักปัง อิงอิงเอาบักปังมากอง
เดี๋ยวเตรียมไม้มาหน่อยกันไม้ตั้งอยู่ ไม่ผมอยู่ข้างหลังเห็นบ่ บอกว่าไม่ครับอันนี้บ่
นะ
อันนี้
ใส่อันนี้
เนี่ย
ขับที่นี่มันบ่
เตรียมตัวแล้วครับ หนึ่งสองสาม ครับ สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเล่าขานงานพัฒนาชุมชนนะครับสวทศรีสะเกษนะครับ 100.25 เมกะเฮิรตซ์ครับกับจงศิลป์บุตรราชทีมงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้เฮาก็มาพร้อมหน้าพร้อมตา มีแต่สาวสวยๆงามๆคือเก่าเนาะครับ
ค่ะขออนุญาตรายงานตัวนะคะเนาะ
โอ้ครับเชิญครับ
ก็ไอ้ท่านผู้ชมสิบ่ได้รู้ว่าเป็นผู้ใดนะคะนะให้จะให้รายงานตัวทุกคนนะคะเดี๋ยว
ครับผม
ย้านเพิ่นบ่ได้เว้าโอกาสนะคะ
แม่น
สวัสดีค่ะดิฉัน
ครับ
นางสาวธนพรขจิตเวชนะคะเป็นพัฒนาการอำเภอนะคะอำเภอห้วยทับทันนะคะอีกผู้หนึ่งที่มารวมกับเรานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันกับนางกัญญาณัฐปักปินนะคะ
ครับผม
เป็น ค่ะ ประธานค่ะ
ทั้ง ทั้งผุนด้วยครับผม
ตำแหน่งเลยค่ะตำแหน่ง
สวัสดีค่ะดิฉันนางพนี ต้อไทยสงฆ์ค่ะ
ครับตำแหน่งใดแน่นอนครับวันนี้ครับเห็นมากันมีแต่ผู้งามๆ <laughs> ก็เลยลืมแนะนำเนาะตำแหน่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กัญญาณัฐปักปินนี่ก็คือตำแหน่งเป็น ประธานสตรีของตำบลห้วยทับทันนะคะแล้วก็เป็นคณะกรรมการกพสอของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ
อืมแล้ว
แล้วก็เป็นอันอิหยังระดับอันเครือข่ายบ่นะคะ
เป็น ประธาน เครือข่ายอาชีพของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้โหตำแหน่งหลายตำแหน่งเนาะ
ค่ะหลาย
ส่วนอีกผู้หนึ่งนะคะจะเป็นครัวเรือนต้นแบบนะคะของโคกหนองนาโมเดลค่ะ
ครับ โอ
วันนี้เราจะมา
้ ตอนนี้กำลังฮิตฮอตเนาะ
ค่ะมีสอง
ครับ
เรื่องที่ฮิตฮอตของศรีสะเกษก็
ครับ
นำมาเสนอ
โดยเฉพาะมื้อนี้เราก็เห็นแต่ว่ามื้อนี้ท่านพนักงานอำเภอมาเองในมื้อนี้ <laughs> ครับ
ค่ะอยากมานะคะเพราะว่า
มา
ได้โอกาสมันบ่ค่อยมีโอกาส ที่สิมาประชาสัมพันธ์งานของ
แม่น ครับผม
อำเภอนะคะ
ครับผม
อำเภอห้วยทับทันก็จะมี งานเทศกาลของดีห้วยทับทันนะคะ
อืม
ปกติก็จะจัดช่วงนี้แหละค่ะช่วงมีนาเมษา
ครับ
แต่บังเอิญว่า ช่วงนี้มีเหตุนะคะเกี่ยวกับ
โอ
โรค้นะคะโรคระบาดนะคะก็เลย
ตอนนี้โลกมาแฮง <laughs>
งดเลื่อนไปออกไปนะคะจริงๆแล้วของดีของห้วยทับทันเฮามีหลายอย่างนะคะ
ครับ ครับ
เกินๆให้ฟังเลยเนาะค่ะเนาะ
เกริ่นๆก่อนเนาะครับอ่ะ
เกินๆของอำเภอห้วยทับทันนะคะของเฮานั้นจะมี ที่สำคัญนะคะก็คือมีศูนย์ศิลปาชีพนะคะในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชชนนี้พันปีหลวงนะคะ
โอ อยู่กับมันอยู่หม้องบ้านใดครับตอนนี้ฮะ
อยู่ตำบลเมืองหลวงค่ะ
ตำบลเมืองหลวงเนาะ
ค่ะ
อยู่ข้างๆแถววัน
แล้วก็จะมีการส่งเสริมเกี่ยวกับ ผ้านะคะสีต่างๆผ้าไหมการทอผ้าค่ะ
อืม ครับ โอ้มื้อนี้มาเจอของจริงเนาะโดยเฉพาะทางผาทางบ้านเมืองหลวงนี่เนาะ
ค่ะ
เขาดังตำบลเมืองหลวงนี่เขามีหลายๆบ้านเมืองหลวงเมืองน้อยเนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะการตัดเสื้อแซวเสื้อนี่เขาเก่งๆเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมีภาพมาให้เบิ่งเนาะท่านหัวหน้าเนาะ
ค่ะ
ก็
มีเสื้อนะคะที่ เป็นต้นแบบของอำเภอห้วยทับทันก็คือสีมะเกลือนะคะ
อืม ครับ
นี่
ผ้าย้อมมะเกลือเนาะ
อันนี้แปรรูปจากหลายๆอย่างนะคะจะเป็นผ้าทำกุญแจทำย่ามทำกระเป๋าทำเสื้อนะคะ
ครับ อืม ครับ
สีย้อมมะเกลือก็จะสวยงามเป็นต้นแบบนะคะแล้วก็มีการเซลที่เป็นอัตลักษณ์ค่ะเป็นไหมค่ะ
อืม อันนี้เป็นไหมเนาะ อืม
ไหมใส่แล้วยิ่งใส่ยิ่งใส่แล้วยิ่งม่วนนะคะ
โอ้
ก็นุ่มนะคะมันนุ่ม
<laughs> เป็นจั่งใดเนาะใส่แล้วยิ่งม่วนเนาะ
ใส่แล้วคือบ่ได้ใส่หยังเลย
สบาย
<laughs> ครับผมโอ้ครับมันสบายๆเนาะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีการ
อ่ะ
ประยุกต์หรือ
อืม
ให้ผู้ลูกค้า
ครับ
เพิ่นได้เลือกสรรหลายๆอย่างโดยเฉพาะตามนโยบายของจังหวัดนะคะที่ว่าสีอัตลักษณ์หาสีนะคะ
ครับ โอ้ครับ
เราก็จะมีการส่งเสริมในเกี่ยวกับการทำสีมะดัน
ครับของเฮานี่กำลังขึ้นชื่อเนาะอันนี้ก็มาอยู่เนาะ
ค่ะอันนี้สีมะดันค่ะ
สีมาดันก็มาอยู่ใจเย็นๆเด้อเฮาจะค่อย คุยกันเนาะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังบ่ทันพอได้เห็นบ่เห็นว่านำแนวสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้เด้อนี่ หวานๆนี่คือเอิ้นว่าหน่วยหยังครับนี่
มะยงชิดหรือมะปรางมี
มะปรางค่ะมะยงชิด
มันยง
ได้ทั้งสองอย่างค่ะ
โอ้อันนี้เนาะ
จะเพิ่นจะปลูกหลายพันธุ์อยู่ในบาทค่ะ
หลายพันธุ์ อยู่ในคืนว่าในเขตโคกหนองนาโมเดล
ค่ะแม่
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาเองนี่เนาะ
มาเอง
ค่ะ
เจ้าของ
ค่ะ
มาเองค่ะ
ทีมมาเองเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะเจ้าของสวน
เดี๋ยวจะคอยคุยกันเนี่ยคือของทางหวยทับท่านนี่มีของดีวันนึงท่านพนักงานอำเภอเราบอกแล้วเนาะทางหัวหน้า อีหยังนะหัวหน้า
อันธนพรค่ะ
โอ้ท่านธนพร <laughs> นั่นล่ะให้ย้ำนะหัวหน้าก็เห็นว่าคำนี้ก็คือหน่วยบางท่านเคยบ้านเขาเอิ้นว่าหน่วยบะปางเนาะ
บักปางค่ะบักปางหวานค่ะ
ถ้าภา ษาทางกลางเพิ่นก็ว่ามะยม
มะยงชิด
มะยงชิดค่ะ
ชิดเนาะโอ้นี่ล่ะจังหน่วยซ้ำไข่ไก่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
ใหญ่ขนาดแสดงว่าอุดมสมบูรณ์ดินดีทั้งพุ่นเนาะ
ตามจริงมีผลผลิตหลายกว่านี้แต่ว่าอันเอามาให้เบิ่งส่ำนี้ถ้าผู้ใดสนใจลงพื้นที่ค่ะไปเบิ่งของจริงนี่น่าสนใจกว่านี้ค่ะ
ครับ ครับผม ครับผมอันนี้คือเกริ่นๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนที่สิคุยกันก็เว้าเกริ่นๆไปก่อนเนาะของเฮานี่ก็มันก็เชื่อมโยงไปกับเกี่ยวกับเรื่องของโคกหนองนาโมเดลคือกันเนาะเห็นว่าว่านนี่ก็ท่านพนักงานอำเภอคือสิได้ไปทางอำเภอบึงบูรเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ทางบึงบูรบ้านซื่อเพิ่นบ้านม่วนๆบ้านโน่นสาวสวยเพิ่นว่า
ค่ะ
<laughs> ผู้สาวงามสู่ผู้สู่คนเนาะ
ค่ะ
ไปอยู่พุ่นพี่น้องก็โอ้ยหลายน้องว่านกับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกับท่านรองนิวัฒน์น้อยผางเนาะ
ค่ะ
พี่น้องคือสิคุ้นเคยเนาะหัวหน้าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นทั้งปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอเป็นรองผู้ว่าเป็นปลัดจังหวัดอยู่หลายหม่องหลายบ่อนเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะเพิ่นก็อยู่หลายหม่องหลายบ่อนนะบางบ้านตอนนี้เพิ่นก็ได้มาอยู่ในตำแหน่งท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนาะบางบ้านไปที่บ้านยังบ้านโนนสาวสวยแหละของคุณพ่ออุทัยเรา
ค่ะ ค่ะ
อุทัยศรีหวงศ์นะครับบ้านเลขที่76หมู่4นะครับตำบลบึงบูรว่านพี่น้องเฮามีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับท่านรองธงชัยเจริญพันธิกุลเนาะ
ค่ะ
หรือว่าท่านทั้งท่านนายในอำเภอบึงบูรเด้นายอำเภอสุทธิพรณ นครเพิ่นว่า <laughs> นี่แหละเพิ่นว่าแล้วก็มีพี่น้องทั้งผอ.ศูนย์การศึกษาพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีนะครับผอ.หัวหน้าวิลาศนะครับท่านผอ.วิลาศแล้วก็มี
ค่ะ
ธนาคารจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทุกกลุ่มเนาะหัวหน้ากลุ่มแล้วก็ทีมงานท่านพนักงานอำเภอทุกอำเภอเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานพัฒนาชุมชนเฮาทุกหม่องทุกบ่อนแล้วก็ทั้งเครือข่ายก็ไปโอ้หลายเนาะ
ค่ะ
เบิ่งเป็นจุดแคบไปถนัดตาที่สี่หาไลไปเจอทีมงานมาจากทุกอำเภอไปรวมกันแล้วก็ถือว่าแคบไปถนัดตาเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดไปอื่นไปยังไงว่านี่เขาอื่นว่ายังขุดจอบแรกบ่ขุดหลุมขนมครกถ้าคุณพี่มียังขนมครกมียังครับทางพุ่นมียัง
อันยังบ่มีค่ะมีแต่อัน
มีตั้งแต่คลอง
ข้องใส่ไก่
ค่ะห้อง
โอ้ ตอนนี้คลองใส่ไก่เนาะมันเป็นยังไงจะค่อยคุยกันแล้วว่านี่ว่ามันม่วนเนาะไปเบิ่งเสียงกบเสียงเขียดเพิ่นปล่อยน้ำมันในกบมันฮ้องเนาะโอ้ยละง่มปานว่า
เขาเอิ้นมื้อหยังก่อคะ
มือเขาเอิ้นว่าเอามือสามัคคีเพิ่นว่าเอามือสามัคคีหิว
เดี๋ยวอันอำเภอห้วยทันก็สิจัดคือกันค่ะเอามื้อสามัคคี
คือเอิ้นว่าหิว
เราบ่ทันมีขนมครกเนาะเราก็จะเฮ็ด
ค่ะ
อย่างเนาะไปลงเนาะมีการหิวเขาเอิ้นว่าหิ้วปิ่นโตเนาะ
ขนมครกเนาะ ค่ะ
หิ้วปิ่นโตไปเอามือนะครับถือจอบเสียมไปพลิกพื้นแผ่นดินนะครับไปขุดเบิ่งโอ้ยมันจะแม่นม่วนนะว่าเนาะ
ค่ะ
คนหลายคนหลายต่างคนต่างเฮ็ดมันก็เลยม่วนๆไปเด้เนาะ ม่วนๆไปล่ะกันก็เลยแป๊บเดียวก็ถือว่าเสร็จสรรพสมบูรณ์ปลูกต้นไม้พร้อมเบิ่งบรรยากาศเพื่อได้มีโอกาสได้ฟังแล้วก็ได้ชมการเกินว่าไลฟ์สดทางเฟซ นะครับเพจพระชนวัดศรีสะเกษนครแห่งความสุขของว่านนี่เป็นตอนๆไปจังแม่นม่วนเด้ อ่ะหัวหน้าคือนั่งเก่งเลยครับนี่
บ่อันก็ฟังของบึงบูรว่ามื้อใด
ฟังอยู่
บึงบุญบ่
สิฮอดของห้วยทับทันนะคะก็เลยงง
เออท่านบ่โอ้เลยงงนะ
<laughs> แบบว่ามีเวลาหน่อยนะก็เลยแบบว่าจอบอยู่ <laughs> จอบอยู่ว่าสิฮอดยามใดเด้อ
เออ กับกำลังจอบอยู่อ่ะ ตอนนี้ก็เฮาก็ฮู้ละขึ้นชื่อเนาะตอนนี้คือนี่คือเอิ้นว่าผ้าของบึงบูรก่อนสิไปทางโคกหนองนาเนาะอันนี้คือผ้าสีหยังครับหัวหน้าเนี่ย
สี
สีบักดัน
สีมะดันค่ะ
สีมะดันเนาะ
ค่ะ
อันนี้กำลังฮิตเนาะนี่ผมกับสีมะดันด้วยกันน่ะคือมันต่างกันหรือ
ค่ะ การที่มันจะ
อืม
ต่างก็คือ
ส่วนผสม
ส่วนผสมนี่ต่างกันค่ะบางที่ก็เอาเปลือ้ก
ส่วนผสมบ่ โอ
เปลือก
มาดันเปลือกแห้งเปลือกแก่ก็มีเอาแกนเอาเปลือก
อืม
อิหยังก็เอาเปลือกอันต้นเนาะเปลือก
ส่วน ค่ะ
ครับ
กาบต้นใหญ่ๆแหน่ก็มีนะคะบางที่ก็เอาไปตากแดดไว้ก่อนให้มันออกสีแดงจั่งซี้นะ
ครับ อืม ส่วนมากเขา ส่วนมากเขาเอากาบมันเด้เนาะ
ค่ะเอาเปลือก
เอาเปลือกเนาะเปลือกเนาะ
เปลือก เปลือก
ไปต้มเนาะตามขั้นตอนนะเห็นใส่เสื้อใส่ผ้าข้างงามบางมื้อเช้านี่ก็คือกันเด้อยู่เกาะห้วยน้ำคับนี่ล่ะ
ค่ะต้ม
เพิ่นมาคนหลายๆครับแต่ว่าบางเช้ารู้สึกว่าทางผู้ผลิตผู้ประกอบการรู้สึกสิหายไปหลายเติบมาหน่อยว่าได้ยินข่าวว่าไป ต่างจังหวัดไปอบรมแหน่ก็มีจังซั่นครับก็เลยมีหน่อยแต่พี่น้องนี่หลายแห่งบางเช้านะก็หลายคือทุกๆสัปดาห์อันนี้คือเอิ้นว่าผ้าย้อมมาดันเนาะว่าน่ะเนาะ
ค่ะยอมสีมาดัน
ใส่แล้วมันเป็นไงครับมีคนดันคนอยู่บ่ที่เพิ่นน่ะผู้ว่าแล้วว่า
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
ดันจังไดเนาะดันให้ไกลบ่
<laughs> ส่งเสริมอัน
ส่งเสริม
อืม
ให้
ครับ
มีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
โอ
เจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
้นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าใส่แล้วก็มีคนอยู่คนดัน
ก็จะมีเป็นโทนเดียวกันนะคะแต่ว่าสีเข้มอ่อนแต่ว่า
ครับ
เป็นเฉดโทนเดียวกันนะคะโทน
ครับผมและต้นนั้นได้สีหยังครับตอนนั้นครับผม
สีบักดันคือกันแต่ว่าเฮ็ด
สีมาดันคือกัน
เออ
เพื่อแบบสิประมาณว่า
สีเข้มสีอ่อนเนาะ
สีอ่อนคือถ้าคนผิว
ค่ะ แล้วแต่ชอบ
อืม
คล้ำถ้าคนผิวคล้ำใส่สีมันก็สิสว่างขึ้นแต่ตัว
ค่ะ
แล้ว
หลักในการย้อมก็คือบักดัน
โอ้แล้วผมนี่สีหยังครับนี่
อันนี้ก็บาดันคือกันค่ะ
ถ้า บะดันคือกัน
บ่สีผิวสีนี่
แต่ว่า
อ๋อสีผิว
นะ
อันนี้สีน้ำผึ้ง
เข้ม สีน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ค่ะ
ค่ะถ้าใส่สีเข้มมันก็สิมืดเข้ากันแต่ว่าคนผิวคล้ำ
เออ
เลือก
อืมคำๆนิดนึง
คล้ำๆใส่สีนี่มันก็สิสว่างเฮ็ดสว่างมันสิ้บ่มืดใส่กันน่ะก็เฮ็ดให้แบบคนใส่ที่แบบมีตัวเลือกในการแบบเลือกสีใส่แต่หลักๆคือค่ะ
โอ ครับผม โอ้นี่คือตัดสื่อมาพร้อมเนาะ
ค่ะอันนี้โชว์การแซวค่ะ
อันนี้มัน จะเป็นฝาฝ่ายเนาะเออนี่กันอันนี้ก็แซวเนาะ
ค่ะผ้าฝ้าย
อันนี้แซวของอันอำเภอห้วยทับทันค่ะ
อืม ครับผม เหมือนทับท่านเนาะเนาะ
ค่ะ
แซวงามๆงามนะมี อัตลักษณ์ของเพิ่น
อันลายเชิงเทียนค่ะก็จะตอนนี้ลายประยุกต์เพิ่นก็จะเป็นลาย
ลายเชิงเทียนเนาะ
ค่ะ
ดอกไม้ต่างๆนะคะมีลายดอกลำดวนดอกกุหลาบ้
ครับผม อืม โอ
อ่า
อยู่ในเป็น
ค่ะ
แม่แพงบ่ได้ครับค่าแซวเนี่ยแพงบ่ได้นี่เนาะ
สมัยใหม่
สนนราคาตั้งแต่500ถึง1,100
พระขนาดนี้แต่อยู่นิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเออดีให้พี่น้องเบิ่งนิดนึงเนาะ
มันจะแล้วแต่ค่ะ บางเทื่อ ถ้าแม่นเป็นด้ายก็จะ
เออ
500 ขึ้น
500 ค่ะขึ้น
ถ้าเป็นเส้นไหมก็
อันนี้
ถ้าเป็นเส้นไหมก็ 1,000
1,000 ขึ้น
พันขึ้น
ขึ้นค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือฝ้าฝ่ายเนาะ
ค่ะผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายเซลเส้น
อืม
แซวแซว
ฝ้าย
นี่พี่น้องครับโอ้งามเนาะมีหอดดอกกุหลาบสามดอกสีม่วงสีแดงสีเหลืองเนาะ
ฝ้าย แล้วแต่ชอบ
อันนี้ดอกกุหลาบเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ค่ะดอกกุหลาบ
โอ้อันนี้ คิดค้นขึ้นมาเองสีแห่งความรักแสดงว่ารักมีความรักอย่างเดียวนะบ้านเฮาเนาะ
มีความรักมอบให้แก่กัน
โอ้นี่ล่ะ
ในช่วงวิกฤตแบบนี้
อันนี้ก็ เสื้อเนาะ
อันนี้เสื้อคือกันแต่อยากจะให้อยากสินำเสนอตัวนี้
ค่ะ เสื้อ
ตัวนี้เอาไว้ก่อนเนาะพวกเสื้อเนาะลองเบิ่งเนาะ
ค่ะมันแหลกละค่ะ เสื้อผ่านไปแล้วก็สิเป็นย่ามนะคะ แต่ก่อนสิ
ย่าม
เป็นยาม
เป็นยามธรรมดาแบบ
อ่า
โอ
นี้นะคะ
้
อันนี้เพิ่นก็เพิ่งคิด
เอา ค่ะคิดค้น
ค่ะเพิ่นก็คิดค้น
คิดค้น
ใหม่เพราะเป็นสีบักดัน
มาใหม่แบบว่า ให้ทันสมัย
นี่ก็เอิ้นว่าเป็นการแปรรูปเนาะแปรรูปเนาะ
ผสมผสานค่ะแปรรูปค่ะ
adapt ใส่กันค่ะ
adapt
adapt ใส่กัน
adapt ใส่กันเลย
adapt ใส่กัน
<laughs> แปลว่าหยังล่ะ
ผสมผสาน
เก๋ไก๋ค่ะ
adapt
เก๋ไก๋แบบ
เก๋ไก๋
เก๋ไก๋เนาะ
เอามาใส่กันอ่าฮะ
วัยรุ่นก็ใช้ได้ค่ะ
นี่ครับนี่
ค่ะเป็นยาม
เพิ่นก็สิชอบค่ะ
สะพาย หน่อยๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ใหญ่ๆเนี่ยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นิยมให้ใส่ถุงผ้า
โอ
บัดยามเราไป้ซื้อของในเซเว่น
เฮ็ดน้อยๆมันก็ใส่ของพวกนี้
นู่นนี่นั่นเราสามารถสิใส่
ขวด
นอกจาก
ขวดน้ำนม
ของสำคัญขวดน้ำนมอิหยัง
เพื่อน้ำได้เลย
ค่ะ
ของจิปาถะได้เลย
เฮ็ดแบบเน้น้นาถาวร
โอ นี่คืออันนี้ถ้าไปติดต่ออยู่บ้านใดนี่
อยู่ในอำเภอห้วยทับทันเลยค่ะ
อยู่ท่านเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยทับทัน
ก็ได้ค่ะ
เปิดเนาะเป็นตา
ก็ได้ค่ะ เป็นจุดศูนย์รวม
อ่า
สุดศูนย์รวมเนาะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ฝ่ายเนาะ
มีจำหน่ายที่เป็นค่ะ
ฝ้ายค่ะอันนี้ฝ้ายทอมือแซวเส้น
แล้วก็แซวดอก
นี่ก็แซวดอกอยู่เนาะโอ้งามๆเนาะโอ้นี่ล่ะเพราะฉะนั้นพี่น้อง
ไหม แซวดอกค่ะ ให้มันเพิ่มมูลค่าของ
ที่กำลังเบิ่งเนาะผมว่าอยากให้เบิ่งทั้งฟังเสียงนำ
อยากรู้บ่คะว่าราคาเท่าใด
เท่าใดครับเนี่ย
ก็มีหลากหลายราคา
อันนี้ <laughs> หลากหลาย
หลากหลายราคาเนาะ
นะคะ ตั้งแต่250ถึง500 ค่ะก็แล้วแต่สิสั่ง
โอ้
สิสั่ง
ค่ะ
ครับผมเอ้าสำนีก่อนเนาะเรื่องนี้เนาะเรื่องพาไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะไว้ค่ะ
เนาะพอดีเหลืออีก10นาที
นั่นติล่ะ
ค่ะ
<laughs> เห็นมัน
ว่า
ต่อไปเรื่องโคกหนองนา
ของน้องหน้าเนาะนี่ตอนนี้กำลังสนใจเฮาได้ที่เดียวนี่สองเรื่องเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ะนี่แหละโคกน้องหน้าเป็นเฮ็ดจังไดนะครับคุณพี่ทั้งพุ่น โคกน้องหน้า
ก็ โคกหนองนาแต่จริงๆแล้วมันก็มีพื้นฐานมาก่อนก่อนที่สิมาเข้าอบรมเรื่องโคกหนองนา ก็ตอนแรกก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะ
ครับ
ในแปลงนาค่ะ
เริ่มจาก
มีหน้าทั้งหมด
8 ไร่
จักไร
ได้อันใดก่อนคะตั้งแต่ที่ว่าได้พระราชทานน่ะนะอยากให้
ก็มีแรงผลักดันมาจากเมื่อครั้งที่ พระองค์ท่านพระ ราชินีนาถ
ที่เสด็จ
ค่ะ
เยือน
ที่เสด็จที่
ที่เสด็จที่ศูนย์
จังหวัด
หมู่บ้านนะคะ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะที่
ศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ศิลปาชีพเนาะ
แล้วก็ไป ห้วยทับทันนะคะ
ท่านเนาะ
ค่ะ
จริงๆแหละพระองค์ท่านเสด็จมาที่หมู่10คือที่หมู่บ้านของดิฉันเองเนี่ย
บ้านหยังครับนี่
ค่ะบ้านเตาเหล็ก
บ้านเตาเหล็กค่ะแต่ว่าเส้ด็จไปที่สนามโรงเรียนบ้านหนองน้ำขุนคือหมู่เดียวกันนะคะ
โอ มือเดียวกันเนาะ
ก็ได้พระราชทานอันสระน้ำขุดสระน้ำให้ราษฎรในหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ก็ให้เฮ็ด ให้ปลูกผักไว้
ครับ
บริโภคเองค่ะให้มีน้ำมีน้ำใช้ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นมันแล้งค่ะ
ครับ อ่ะนิดนึงก่อนถึงตัวนี้ก่อนนะเฮาฮู้แล้วว่านี่คือพอดีมันมีทันทีที่บอกถึงเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนี่ ผมเบิ่งแต่ละเทื่อรายการที่ผมออกจากรายการไปนี่พี่น้องถ้าบอกถึงเรื่องนี้ก็ดีหรือว่าที่มีลงในเฟซใน LINE ไลฟ์สดต่างๆกันแหละแต่บางท่านเขาก็ว่าอยากเฮ็ดอยากจะเฮ็ดจังซั่นจังซี่แต่ว่าเพิ่นว่าใส่ต้นทุนสูงแฮงเพิ่นว่ามันแม่นบ่
จริงๆแล้ว
อืม
ตามที่ไปอบรมมาเพิ่นก็บ่อยากให้เฮาบ่ให้เฮาเฮ็ดต้นทุนให้ลงทุนค่ะให้ใช้แรงให้เอามือสามัคคีกันคือ
อืม เออ คือจังเมื่อวานเนาะทางบึงบูรเนาะ
เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบคนจนค่ะ
โอ้ทำแบบคนจนที่ไดเนาะ
ค่อยเป็นค่อยไป
เป็นค่อยไป
เออก็
ค่อยเป็น
ค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่อยไปค่ะ
บ่ได้ฝืนของ
นั่นแหละบางท่านเขาบอกอยากเฮ็ดอยู่เพิ่นว่าแต่มันต้องลงทุนสูงก็จริงมันก็มันบ่แม่นเด้เนาะ
บ่ค่ะ
ค่ะ
พอนึกถึงคำนี้แล้วผมนึกถึงคำหนึ่งของท่านพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษท่านเพิ่นว่าก้าวทีละก้าวก้าวหยัง ก้าวทีละก้าวบ่กินข้าวที
กิน
ข้าวที
ละคำ
ข้าวทีละคำ
ละคำ
เฮาค่อยเฮ็ดไปค่อยปักไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากคนเฮาสิข้ามขั้นตอนคิดว่าเอาเงินทุ่มไปเลยทีเดียวเนาะ
อ๋อบ่ค่ะ
ค่ะ
ผมนึกถึงโบราณที่เฮาขุดดินขุดหนองเห็นบ่เฮา
ค่ะสมัยก่อนหนูก็
ขุดเป็นคิวเป็นคิวเนาะค่อยบาทสิได้แต่ละบาทเนาะ
ยังได้คิด <laughs> ยังได้ขูดคิ้วอยู่
ค่ะ มัน
เออ
ค่ะสมัยก่อน
บ่สร้างความลำบากให้เจ้าของค่ะ
เออ แม่น ค่อยๆสร้างไปเนาะแล้วต้นไม้ก็บ่แม่นสิไปหามาเลยค่อยๆหาต้นไม้มาปลูกไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะพันธุ์ไม้อยู่ในโคกหนองนาของหนูนี่ก็
อืม
จะใช้แต่พันธุ์ไม้พื้นเมืองในหมู่บ้านค่ะ
อืมครับผม
ก็สิมีหมากมีบักพร้าวมีกล้วย
อา
หอมทองแล้วก็บักปางก็เป็นพืชบักปางมะยงชิดนี่เป็นพืช
ครับ
ที่มันมีมาก่อนนะคะ
อืม ครับเฮาเฮ็ดทั้งหมดจักเฮามีนาอยู่จักไร่เลยครับ
ทั้งหมดมัน8ไร่ค่ะ
เฮ็ดหมดเลยบ่
ค่ะในตรงนั้นมันสิ
ป๊า ว
มีโคกมีหนองมีนาคือ
อา
ปลูกดำนาปลูกข้าว
อืม
แล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นไม้ผลค่ะ
โอ้โฮอันนี้
คือเพิ่นจะมีครบนะคะก็จะมีเลี้ยงปลานำเนาะ
ครบเนาะ
ค่ะก็
เลี้ยงปลาในอันคลองไส้ไก่
เออ
ก็จะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
เลี้ยงโควัวนะคะ
โอ้ครับ
มีครบ
ค่ะ
ครบ บริบูรณ์สมบูรณ์
แล้วคำว่าคลองไส้ไก่นี่มันเป็นจั่งใดคือจั่งเอิ้นเขาเอิ้นว่าคลองกะคลองไส้ไก่ครับ
คือ เราขุดไว้ให้ส่งน้ำแบบให้น้ำไปเลี้ยงต้นไม้นะคะให้มันสร้างเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้
อืม โอ้หมายถึงว่าเราขุดไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
แต่ผมเคยเห็นตัวหนึ่งที่เพิ่นเคยมันมีโครงมันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงใหม่ๆคือ1ไร่100,000นั่นนะเพิ่นขุด นาเห็นบ่เอาคันค่อย
ค่ะ
มีรอบนานะครับขุดรอบนายาวๆไปเห็นบ่มีน้ำหมุนจังซั้นมันคล้ายๆกันกับอันนั้นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็คล้ายๆกันนะคะ
หมุนเวียนภายใน
หมุนเวียนภายในบ่
ใช่
พื้นที่ของเรา
แต่ก็เฮานี่กว้างกว้างไปไอ้คลองกับคลองไส้ไก่เนี่ยก็มันเป็นจังไดมันกว้างยาวขนาดใดก็ความกว้างมันนี่ โดยเพิ่นระบุบ่ครับตอนนี้หรือว่าจั่งใด
อันนี้แล้วแต่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เราเนาะ
บริบทของพื้นที่ค่ะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ของเพิ่นนี่สิกว้างแหน่จักหน่อยหนึ่งเพราะว่า
ค่ะค่ะอัน
อืม
เพิ่นจะ
นี้คือ
เอาปลาลงไปนำได้นะคะ
ครับ แล้วพวกน้ำเด้น้ำมันอยู่ตลอดบ่
ค่ะก็มีตลอดแต่ว่าปีนี้มันแล้งแห้งก็เลยแห้งค่ะ
แล้งแรงอืม
น้ำแห้งแหน่อยู่ค่ะ
โอ้ถ้าน้ำแห้งก็เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ตัวนี้
คือว่าตอนนี้กำลัง ขอความ
อืม
โครงการนั้นสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ค่ะ
โอ้เนาะเพราะมันมีอยู่ลำห้วยเขาเอิ้นว่าหยังอยู่ห้วยยางเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เขตตรงจุดนั้นเนาะอ้าวนี่ก็คือผลผลิตเนาะหนึ่งอยู่ในน้ำเฮาก็ได้ปูได้ปลาได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ปูได้ปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะหัวหน้าเนาะ
ค่ะได้กล้วยได้หยังเพิ่นก็จะส่งศูนย์เด็กเป็นช่วงๆเขาจะมารับนะคะ
ได้กล้วยนำ อืม อา
อย่างหมากเนี่ยก็ขายได้ตลอด
อืม
รายได้ เฉลี่ยแล้วก็
มื้อหนึ่งเท่าใด
โอ้เป็นพอสมควรเป็นเดือนนะคะ
ค่ะ
เป็นเดือนเลย
เป็นเดือน
ค่ะ
แต่ละมื้อนี่เราได้หลายปานใดแต่ละมื้อ
เราก็คิดเป็นรายมื้อรายเดือนราย
อืม
รายปี
ปีค่ะ
ค่ะ
รายมื้อนี่เราเฉลี่ยประมาณเท่าใดขายตัวนี้มันออกหลายปานใดครับมันมี
ช่วงนี้ก็สิได้หลายแหน่ค่ะ
เพราะว่าบักปางขายดี
อืม
มื้อละ2,000
มันหวานบ่ครับนี่
ชิมเบิ่งค่ะชิม
เดี๋ยวเนาะเอาหุ่น
ก็สิมีหลายรสค่ะ
น้ำลายแตก
มีรส
อืม
อมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็หวาน
อมเบียร์เพราะว่า
อันผู้อยู่
มันยังบ่ทัน
เลย
ทางบ้านเพิ่นก็สิอยากกินนำนั่น
ลืมต้น
นี่แหละผมให้ทำบากินนำมันโอ้หวานพี่น้องหวานเปรี้ยวๆเนาะ
นะคะ
ยังบ่ทันลืมต้นเพิ่งเก็บมา
อันนี้เขาเอิ้นอมเปรี้ยว
บ่
ใหม่ๆ
ต้องไว้
ว่า
อมหวานค่ะ
2-3มื้อนี่สิหวานเจี๊ยบ
อันนี้ได้ก็ได้ฉีดยาฉีดหยังบ่เนี่ย
บ่ค่ะ
บ่ค่ะอันนี้
อ
ใส่เกษตรอิน
ธรรมชาติ
ืม
ทรีย์
ค่ะ
อินทรีย์ล้วนๆเลย
100% เลยค่ะ
ค่ะ
นี่คือ
บ่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะ
หัวใจสำคัญเนาะ
ค่ะ
คำว่าโคกหนองนาเนี่ยคือหนึ่งก็คือน้ำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำก็สำคัญ
สองคือเรื่อง ตัวนี้ก็คือเรื่องของอินทรีย์
การ ค่ะอินทรีย์เราเฮ็ดปุ๋ยใส่
ค่ะ
อืม
เองเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะสารเคมีสิมาฉีดพ่นก็บ่มีค่ะ
อ่า ครับอ้าวตอนนี้ที่ว่าเฮาก็อยู่โตได้เนาะ
ค่ะ
ขายได้บ่จำเป็นต้องไปเปิงไปเฮ็ดนาเนาะแม่นบ่
ค่ะค่ะ
อันนี้เฮาได้ซุมื้อซุมื้อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ซุมื้อเลยโอ้แสดงว่าได้หลายเนาะได้หลายอ้าวนอกนั้นก็มีเรื่องของคลองไส้ไก่เฮานี่เฮาได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลานำบ่ครับนี่
ใช้สี
ค่ะเลี้ยงอยู่ค่ะ
โอ้
เลี้ยงอยู่เนาะ
โลโก้
อืมๆกำลังโลโก้เดี๋ยวกินผมกินต่อเด้อ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ของอันห้วยทับทันกำลังมีไอเดียใหม่ก็คือว่าเราจะมีโลโก้ไก่นะคะเพราะว่า
อืม อืม เนี่ย อืม
ห้วยทับทันนี้เราจะเป็นเมืองไก่
เมืองไก่ย่าง
เป็นเมืองไก่ย่างไก่
ย่าง ไก่ย่าง
แซว
ปิ้งเนาะ
ห้วยทับทันนะคะก็จะเป็นอัต
ผ้า
อืม
ลักษณ์ไก่แซวผาซื้อถือเข็มนำเป็นตาฮักเป็นตาฮักนะคะผู้ใด้สนใจอยากใส่นะคะก็
โอ อาๆๆเห็นถ้าคุณเห็นพอดีเนาะ
สั่งได้นะคะ
ครับ
อยู่ที่ ผ่านสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้นะคะโดย
โอ
ส้ตรีนะคะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ครับโอ้เข้มแข็งเนาะ
ที่เข้มแข็งนะคะ รู้สึกว่าจะมีหลายอย่างนะคะ
อาๆใจเย็นใจเย็นตอนนี้โคกกำลังสนใจโคกหนองนาเด้อครับ <laughs> ผ้าก็สนใจคือกันล่ะตอนนี้ผ้าก็สนใจ
ค่ะ ระหว่างกิน
อืม
ผลผลิตจากโคกหนองนาก็เลยเว้นช่วงไว้จักหนึ่งจักหน่อย
โอ้อันนี้มันกินไปนำเว้าไปนำได้อยู่ตัวนี้
ได้ค่ะแม่น
<laughs> นี่เนาะโอเคเนาะมันนอกจากนี้มันมีหยังนะครับก็เฮาเฮ็ดทุกอย่างครบทุกอย่างเลยบ่
ค่ะ
คือเห็นว่ามี หยังครับเพราะว่าสรุปแล้วคือตอนนี้เนาะ ถ้าเว้าถึงเรื่องโคกหนองนาคิดว่าจุดดีของมัน คือหยังครับคุณพี่ครับ
จุดดีที่สุดก็คืออันสร้างอาชีพที่แบบยั่งยืนค่ะก็สามารถ
อืม อา
เป็นต้นแบบเนาะเป็นต้นแบบให้
เป็นต้นแบบให้กับ
อืม
ครัวเรือนใกล้เคียง
ครัวเรือนในหมู่บ้านได้
เพิ่นได้
อา
นำไปปรับใช้ในชีวิต
แล้ว พวกอาหารการกินเนาะเฮาอึดบ่นี่
ค่ะบ่ค่ะเพราะว่าอาหารการกินก็อยู่ใน
บ่อึดเด้เนาะ
อยู่ใน
แปลงโคกหนองนาเราเลยค่ะ
โอ้โฮถ้าผมสิเว้าคำว่าโคกหนองนานี่คือแหล่งที่เขาเอิ้นว่าธนาคารอาหารนี่คิดก็คิดว่าได้บ่
แม่นค่ะ
ได้เนาะ
ค่ะ
หนึ่งมีแนวอยู่ด้วยกินนี่คืออาหารเนาะ
ค่ะ
มีปูมีปลา
ค่ะ
มีทุกสิ่งทุกอย่างนี่เนาะแม่นบ่ครับ
ส่ำกับ
อืม
สร้าง
ศูนย์การค้า
ศูนย์การค้าใหญ่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เฮานี่ต้องใช้คำว่าธนาคารบ่มันออกดอกออกผลตลอดต่อเนื่องมันสิบ่มีการจั่งซี้ผมใช้คำนี้ผมมักใช้คำนี้แหละเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเราใช้ว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตลาดปลาหยังก็อิหยังก็แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมอยากใช้คำว่า ตลาดเกินว่าธนาคารอาหารเนาะ
ธนาคาร ค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์บ่อยากมันได้ตลอดทั้งปีเนาะ
ค่ะ
อยู่ในนั้นหมดเลยค่ะอยู่ใน สร้างความสมดุลให้กับครัวเรือน
แล้ว แล้วบัดนี้ก็ตัวที่สองคือเรื่องของ ผมมักใช้คำว่าธนาคารสิ่งแวดล้อม มันร่มรื่นนี่เนาะ
ค่ะร่มรื่น
ค่ะ
เข้าไปเดี๋ยวผมอยากไปเบิ่งเลยเนาะเดี๋ยวอยากไปเบิ่ง
บรรยากาศดี ค่ะ
นี่แหละมันเป็นจุดที่สำคัญเลยเนาะรายได้กับนี่มันก็บ่เคยมีเด้หน่วยบักปางมันในซ้ำไข่กะซ้ำไข่ไก่เนาะ
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์
อันนี้ที่เอามานี่
ไข่ไก่เบอร์ 0
ซ้ำค่ะเบอร์ศูนย์เลย
อันนี้ที่เอามานี่ยังเป็นหน่วยน้อยอยู่นะคะเพราะว่า
น้อยๆบ่
หน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ
หน่วยใหญ่เฮาคัดเป็นรุ่นๆนะ
เฮาสิ
โอ
คะช่วงนี้ก็จะอ้
คัดเป็นเกรด
อกมาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนจะออกมาเพราะว่า ในสวนจะมีหลายต้นพอดีเพิ่นก็จะสลับสับเปลี่ยนกันออกค่ะ
ครับมันมีทั้งกล้วยมีบ่ครับนี่
ค่ะกล้วยหอมทอง
กล้วยเฮานี่ได้เอาไปเฮ็ดหยังแหน่กับกล้วยนี่
กล้วยนี่ก็มีขายสดกับขายแปรรูปเฮ็ดเป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ
แปรรูป เค้กกล้วยหอมตอนนี้ขึ้นโอท็อปบ่ได้เนาะ กำลังขึ้นบ่
ยังบ่ได้ ค่ะ
กำลังจะเริ่มจดทะเบียนค่ะ
กำลังเริ่มเนาะจดทะเบียนขึ้นโอท็อปเนาะเนี่ยมันสิเพิ่มต่อเนาะเพราะว่านี่คือหัวใจสำคัญอีกอย่างนึงคือของโคกหนองนาคือเขาเอาผลผลิตเหล่านี้มานะแปรรูปเนาะ
ค่ะ
มาแปรรูปเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า โอ้เขามีกล้วย
มะปรางนี่ก็เฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดเป็นน้ำมะปรางพร้อมดื่มค่ะ
เฮ็ดได้บ่ พร้อมดื่มนะเห็นบ่มันก็ได้เลยเนาะแต่ว่าเขาขายจังซี่กิโลนึงจักบาทครับมะปราง
ค่ะ ค่ะ ขายส่งกิโล40ค่ะ
40 บาทแต่ถ้าเขาไปเฮ็ดน้ำบักปางพร้อมดื่มเด้
ขวดละขวดน้อยๆนี่ขวดละ10 บาท
10 บาท ต้องใส่ประมาณจักกิโลตั้งแต่ขวดนึง
กิโลนึงนี่ก็ได้หลายขวดอยู่ค่ะ
หลายขวดบ่มันต้องมีผสมหลายๆอย่างเนาะผสมน้ำไปเอาแสดงว่าก็เอากิโลนึงสดๆเนี่ยคือ40
ค่ะ
บาทเนาะ
ค่ะ
40 บาท
ส่วนมากส่วนมากจะบ่ได้ผสมหยังมากค่ะเพราะว่าอยากจะให้เป็นแม่น
เป็นสดๆเลย
ก็สิ
ค่ะ แบบออริจินัล
โอ้โหทำไมผม เป็น20หมดแล้วมันผมมันธรรมชาติเนาะเพราะมันหวานเปรี้ยวนะต้องรสชาติดีแฮงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ วิตามินซี
นอกจากนี้ก็มีบักพร้าวก็มีเนาะ
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่ๆเด้มีหยังในต้นไม้
หมาก
ก็มี
ใหญ่ๆ
ที่ปลูกเป็นไม้ยืนต้นกับเป็นต้นยางนาค่ะเดี๋ยวไว้ใส่ประโยชน์ใส่
อันนี้คือเอิ้นว่า
ไม้ใช้สอยค่ะ
ไม้สูงเนาะ
ค่ะไม้สูง
ต้นไม้สูงเนาะ
ไม้สูงไม้ชั้นสูงค่ะ
ไม้ใส่ซองเนาะ
ไม้สูงก็แม่นบักพร้าวนี่สูงคักเนาะค่ะเนาะ
โอ้ <laughs> โอ้ยพี่น้องครับกำลังมันม่วนได้นี่กำลังคุยกันคราวเดียวได้หมดเวลาเลยได้เนาะเห็นป่ะ
อยากให้มีจักชั่วโมงหนึ่งเนาะ
นี่คือชั่วโมงนึงมันตอนนี้คุยกันยังไงนี่กำลังคุยกันเวลาหมดเลยเนาะก็อย่าลืมเนาะเด็กถ่ายนิดนึงกันละกันจะได้ก็อย่าลืมพี่น้องช่วงนี้ก็มีงานกองทุนพัฒนาเด็ก ชนบทในพระราชูปถัมภ์นะครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
บอกกล่าวพี่น้องเนาะวันที่31มีนาคมนี่นะครับจังหวัดศรีสะเกษโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านวัฒนพุทธพุทธิชาติเนาะและก็พี่น้อง ทุกส่วนราชการและพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหม่องทุกบ่อนนะครับทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกันหมดเนาะ
ค่ะ
กองทุนเพื่อไปซอยเหลือเด็กน้อยหลายหลายผู้หลายคนเนี่ยถ้าเฮาบ่ได้ไปเห็นนี่บ่ฮู้ว่าปัญหานี่เกิดขึ้นหลายอย่างเด็กน้อยบ่มีผู้เบิ่งแยงเด็กน้อยผู้ด้อยโอกาสเนาะเห็นบ่อยู่กับตากับยายบ่มีคนเบิ่งถ้าไปอยู่ศูนย์เด็กเนี่ยมีก็เอาเงินเรานี่ไปซอยแต่ละปีแต่ละปีเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะฉะนั้นพี่น้องก็ลองๆติดตามเบิ่งเนาะอยากสิร่วมทำบุญก็ติดต่อที่สำนักงานพัฒนาชุมชนทุกหม่องทุกบ่อนเนาะหรือว่าสิมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่านำกันกับวันที่31มีนาคม เวลา6 โมงเช้านะครับแต่เช้าเลยอยู่เกาะกลางน้ำนี่แหละครับ
อยู่ไสคะอยู่ไสคะ
มาเลยครับมาเนาะอ่ะ
ตอนเช้ามีการใส่บาตรนำเนาะคะ
น้ำใส่บาตรน้ำผมอยากเห็นผมอยากเห็นสิ่งเหล่านี้แหละครับคือจังบ่เอามาขายแต่มันเหลือหลายเอามาขายอยู่นี่ก็ได้เด้ทุกๆวันอังคารนะท่านบ่หรือว่ามันก็บ่
ค่ะ ขายอยู่พื้นที่ก็บ่หวาดบ่ไหวนะคะบ่พอค่ะ
พอเนาะ โอ้ครับเหลืออีก 1 นาทีหัวหน้ามีหยังที่สิฝากครับ
ออเดอร์ตลอดค่ะ ค่ะก็คือ อำเภอห้วยทับทันนะคะก็เป็นอำเภอหนึ่งนะคะที่มีของดี
อ่า อืม
หลายๆอย่างนะคะ จะเป็น ทั้งพืชผลทางการเกษตรนะคะแล้วก็ผลผลิตที่แปรรูปจะเป็นผ้านะคะจากกลุ่มต่างๆนะคะ
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับการพัฒนาในพื้นที่นะคะก็จะมีหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีนะคะจะมี3หมู่บ้าน
อื ม
บ้านห้วยยางบ้านหนองฮะแล้วก็บ้านโนนสำโรงนะคะ
ครับ โอ้
ใน3บ้านนี้ก็จะ คึกคักนะคะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะเบิ่งหลายเพราะว่า
คึกคัก มาเที่ยวเบิ่งหลายเนาะ
พื้นที่มีทรัพยากรก็คือมีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ
อืมครับผม
ไปอีกอย่างหนึ่งของเฮาที่อำเภอห้วยทับทันก็มีไก่ย่างอร่อยนะคะไก่ย่างไม้บาดาลแล้วก็จะมี
อืมครับผม
เข้าไปแล้วไปกราบหลวงปู่
หลวงปู่ห้วยนะคะวัด
โอ
ประชารังสรรค์นะคะ
้ครับผม
ค่ะ
ซึ่งวันที่21นี้นะคะ ทางอำเภอกสิจัดงานสำคัญงานใหญ่นะคะก็คือ เจริญพระพุทธมนต์และไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะวันที่21นะคะ
ครับ อืม
ดู
เสาร์
ค่ะเป็น ให้กับ ให้กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีนะคะกรมหมื่นสุทธนารีนาถนะคะโดยมีหม่อมหลวงสราลีกิติยากรเพื่อนและคณะนะคะก็จะมาร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้ในวันที่21นะคะ
ครับผม ครับผม ครับเวลาหมดพอดีครับคุณนายครับ <laughs> เอาละครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้รายการเล่าขานงานพัฒนาชุมชนครับทางสวทศรีสะเกษนะครับต้องขอบคุณท่านพนักงานจังหวัดศรีสะเกษครับท่านจรินทร์รอบการนะครับที่ให้ทีมงานเฮาเนาะมาบอกมาคุยกับทางทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยทับทันและพี่น้องกลุ่มทั้งบ้านเตาเหล็กเนาะทางผุนตำบลเมืองหลวงนะครับต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับท่านผู้อำนวยท่านผอ.วันวิภาแพงแก้วครับให้โอกาสทีมงานเฮามาแลกเปลี่ยนบอกคุยกันเป็นประจำทุกวันอังคารครับเวลา
ค่ะ
13 นาฬิกาถึงเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีครึ่งชั่วโมงโดยประมาณครับให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขครับพบพ้อกันใหม่วันอังคารหน้ามื้อนี้อยู่ดีกินแซ่บสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก็บ
รู้สึกเก็บฟางแท้ เราแตกซ่าซาอยู่นี่
รูปด้วยหัวหน้าเอาหน้านั่งก่อน
ฮะ อันเราฝ่าเราจะไปแล้ว มาได้ทายมา